แม้ช่วงบั้นปลายอาชีพลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดจะแยกย้ายไปเล่นกันคนละลีก แถมทั้งคู่ก็ไม่ได้โคจรมาเจอกันในเกมทางการหลายปีแล้ว หากแต่แฟนบอลบางกลุ่มก็ยังไม่วายหยิบเอาชื่อเมสซี่และโรนัลโดมาตะโกนปั่นประสาทกันไปมาแทบทุกนัดที่นักเตะลงสนามครับ กล่าวคือแมตช์ไหนCR7ลงเล่น กองเชียร์คู่แข่งก็มักตะโกนชื่อเมสซี่ใส่ซุปตาร์โปรตุเกสเช่นเดียวกับฝั่งเมสซี่เมื่อไหร่ที่คิงเลโอลงสนาม ทีมตรงข้ามก็พร้อมเรียกชื่อโรนัลโดหวังรบกวนสมาธิกัปตันอาร์เจนไตน์ทุกครั้งที่สัมผัสบอล แล้วเหตุการณ์ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งในเกมคอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพที่อินเตอร์ไมอามี่โคจรมาเจอเนชวิลล์รอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยจะแข่งกันแบบเหย้าเยือน 2 นัด ประเด็นคือเกมแรกที่ต้องเล่นในบ้านเนชวิลล์ด้วยความที่แฟนบอลเจ้าถิ่นมีจำนวนเยอะกว่า แถมวันนั้นเนชวิลล์ยังขึ้นนำอินเตอร์ไมอามี่ก่อน 2-0 ตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง บรรยากาศในสนามจิโอดิสพาร์คจึงคึกคักสุดๆครับ นึกภาพแฟนบอลเจ้าถิ่นยิ่งเชียร์ก็ยิ่งได้ใจ แถมหลายคนยังพุ่งเป้าปั่นประสาทคู่แข่งโดยการเรียกชื่อโรนัลโดใส่เมสซี่รัวๆไม่มีพัก ตัดภาพไปฝั่งเลโอ แม้จะโดนแฟนเนชวิลล์ทำลายสมาธิตลอดทั้งเกม หากแต่กัปตันไมอามี่ไม่ไหวติงไปกับบรรยากาศรอบข้าง ตรงกันข้ามเขายังก้มหน้าก้มตาเล่นโฟกัสแค่เกมในสนาม ที่พีคคือจังหวะหนึ่งช่วงเกมเดินทางเข้าสู่นาที 52 ท่ามกลางเสียงโรนัลโดโรนัลโดที่แฟนเจ้าถิ่นตะโกนกันสนุกสนาน จู่ๆบอลไหลมาถึงเท้าลีโอเนลเมสซี่ ภาพต่อเนื่องคิงเลโอจับบอลหนึ่งครั้งแต่งอีกหนึ่งจังหวะ ก่อนจะจัดการปั่นโค้งๆหนีมือโกเนชวิลเข้าประตูไปแบบสุดสวย อินเตอร์ไมอามี่ไล่ตีตื้นขึ้นมา1-2 พร้อมกลบเสียงแฟนเจ้าถิ่นซะเงียบกริบ เรียกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากๆครับ จากที่เรียกโรนัลโดปั่นเมสซี่อยู่ดีๆ รู้ตัวอีกทีเลโอซัดตุ้มเดียวทำเอาเงียบกันทั้งสนาม อย่างไรก็ตามหลังยิงเสร็จเมสซี่ก็ไม่ได้เอาคืนอะไรแฟนเนชวิลนะ แกวิ่งไปดีใจกับเพื่อนตามปกติ ก่อนทีมเยือนจะรีบเอาบอลกลับมาเล่นต่ออีกครั้ง ประเด็นคือช็อตนี้กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลไม่น้อย บางบอกนี่สินะคือที่มาของเวรกรรมติดจรวด อีกคนบอกเมสซี่ไม่ได้สนใจเสียงรบกวนพวกนั้นหรอก นอกจากจะยิงหงุดปากแล้ว เขาไม่แม้แต่จะหันมามองกองเชียร์คู่แข่งหลังประตูด้วยซ้ำ อีกเม้นบอกถ้าเมสซี่มาป้วนเปี้ยนแถวหน้าประตูคุณ ที่หลังอย่าได้หาทำเรียกชื่อโรนัลโดล่ะ ถึงตรงนี้ตัดจากจังหวะตีไข่แตก อินเตอร์ไมอามี่ก็มาได้ประตูตีเสมอ จากหลุยส์โซเรสท้ายเกมนาที 90+5 เท่ากับว่าวันนั้นเกมที่จิโอดิสพาร์คจบลงด้วยสกอร์2-2 ต้องไปลุ้นกันต่ออีกนัดที่บ้านอินเตอร์ไมอามี่1สัปดาห์ให้หลังเนชวิลล์ต้องบุกไปเล่นในฐานะทีมเยือนบ้าง ประเด็นคือเกมนี้ต่างจากนัดแรกหน้ามือเป็นหลังมือครับ เมื่ออินเตอร์ไมอามี่ได้ประตูรัวๆจากหลุยส์โซเรส ลีโอเนลเมสซี่ปิดท้ายด้วยโรเบิร์ตเทเลอร์ทว่าทีมเยือนมาตีไข่แตกเอาช่วงท้าย แต่นั่นก็ไม่ทันแล้ว จบเกมอินเตอร์ไมอามี่ชนะเนชวิลล์ 3-1 สกอร์รวม5-3 เจ้าบ้านได้ไปต่อรอบ 8 ทีม ที่เจ็บปวดแทนแฟนแนชวิลล์คือเมสซี่เอาคืนพวกเขาทบต้นทบดอก ชนิดตลอด 180 นาทีจัดให้งามๆ 2 ประตู 1 แอสซิสต์เท่านั้นไม่พอดูเหมือนว่าเมสซี่จะชอบยิงแนชวิลล์เป็นพิเศษด้วย เพราะนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งที่อเมริกาเมื่อปีก่อน คิงเลโอเจอแนชวิลล์ทุกรายการ 4 นัด แกซัดไปคนเดียว 3 เม็ดหนึ่งในนั้นคือประตูเกมนัดชิงลีกคัพที่อินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์มาครองในตอนจบ โดยตัวเลขสถิติเมสซี่ดูจะถูกโฉลกกับแนชวิลล์จริงๆครับ และทั้งหมดคืออย่าเล่นกับระบบ เรียกชื่อโดปุ๊บเมสซี่ยิงปั๊บ